สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ครูบอล ออนไลน์ คณิตพิชิตได้ ผมครูบอลติวเตอร์ผู้มีประสบการณ์สอนในสถาบันกวดวิชามากกว่า 10 ปีครับ วันนี้นะครับเราจะมาสู่ในหัวข้อเหมือนเดิมเลยครับ คือ เรื่องของโจทย์สมการที่ออกข้อสอบบ่อยๆนะครับ หัวขาหาให้เจอนะครับ และนี่เป็นข้อสุดท้ายแล้วคือข้อที่ 4 ถ้าพร้อมแล้วเราก็เรามาดูโจทย์ข้อที่ 4 พร้อมกันดีกว่านะครับ ข้อที่ 4 บอกว่าฟาร์มเลี้ยงสัตว์ 3 ชนิดครับ ได้แก่เป็ดหมูและวัว โดยเลี้ยงเป็ดเท่ากับหมู โอ้คำนี้สำคัญมากๆเลยครับ ชีวิตเปลี่ยนเลยนะครับ นับหัวรวมกันได้ 50 หัว โอเคครับ แล้วก็นับขารวมกันนะครับ นับขารวมกันได้ 176 ขานะครับ อันนี้นับหัวรวมได้ 150 หัวนะครับ จงหาว่าฟาร์มเลี้ยง ไว้อย่างละกี่ตัวนะครับ พูดง่ายๆคือเลี้ยงแต่ละชนิดไว้อย่างละกี่ตัวนั่นเอง คนเก่งครับดูตรงนี้ก่อนนะครับ หลายคนบอกว่าถ้าเกิดว่าเราไม่มีเทคนิค หรือเราไม่รู้เทคนิคอะไรเลยนะครับ วิธีการทำข้อนี้หลายคนบอกว่าครูบอลครับไม่เห็นยากเลยก็คือให้ x y z x เป็นจำนวนของเป็ด y เป็นหมู และก็ z เป็นของวัวนะครับ 3 ตัวแปรเลยล่ะครับ ตายอนาถแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นครับครูย้ำอีกครั้งหนึ่ง ในข้อนี้เป็นข้อสุดท้ายนะครับ และโจทย์ข้อสอบข้อนี้วิธีการคิดก็ง่ายมากๆเลยนะครับ ความหมายของมันคืออะไร ยังคงใช้ในเรื่องเดิมครับ ก็คือเราจะเน้นสร้างตัวแปรเพียงตัวแปรเดียว ที่เหลือเราจะเขียนให้อยู่ในรูปความสัมพันธ์ของ x ความหมายของมันคืออะไรตั้งใจดูนะครับ มาดูตัวนี้ครับคำนี้น่าสนใจมากเลย ทุกคนครับ เป็ดเท่ากับหมู ความหมายของมันคืออะไรยกตัวอย่างเช่นสมมติว่าในฟาร์มนะครับ ในฟาร์มนี้นะ เลี้ยงเป็ด หมูและวัวนับรวมกันได้ 5 ตัว ฟังครูบอลดีๆนะครับ นับรวมกันได้ 5 ตัว พอนับรวมกันได้ 5 ตัวปุ๊บ นั่นหมายความว่าถ้าเป็ดเท่ากับหมูยกตัวอย่างเช่น ถ้าเป็ดมี 2 ตัว หมูก็จะมี 2 ตัวด้วย เพราะมันเท่ากันถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นความหมายของมันคืออะไร หมายความว่าถ้าตรงนี้เป็นหัว และตรงนี้เป็นขาครูไปเร็วนะครับ ถ้าตรงนี้เป็นหัวและตรงนี้เป็นขาปุ๊บนั่นหมายความว่าเป็ด ก็จะมีค่าเท่ากับ มี x หัวครับ เพราะฉะนั้นความหมายของมันคืออะไร หมายความว่าเป็ดมี x ตัว อะไรก็จะมี x ด้วยครับ ก็คือหมู ก็จะเท่ากับ x ด้วย หลายคนบอกเออจริงด้วยนะครับ ง่ายๆแบบนี้เลย แล้วเราจะหา วัวยังไง ทุกคนตั้งใจดูนะครับ เราจะหาวัวยังไง ความหมายของมันคือง่ายๆเลยครับ แต่คนบอกก็ไม่ยากนี่ก็เอา 50 ลบ x ไงคำตอบคือเป็นคำตอบที่ ผิดครับ ไม่ใช่ ความหมายของมันคืออะไร หมายความว่าแบบนี้นะครับ เมื่อกี้จำได้ไหมครูบอกว่า สัตว์ 3 ชนิดเลี้ยงไว้ 5 ตัว รวมกันได้ 5 ตัวนะครับ เพราะฉะนั้นครับถ้าเป็ดเป็น 2 หมูก็จะมี 2 ตัวด้วย 2 ตัวนี้รวมกันสังเกตนะครับ 2 ตัวนี้รวมกันได้ 4 เพราะฉะนั้นครับวัวก็จะมีค่าเท่ากับ5ลบ4เท่ากับ 1 ความหมายของมันคืออะไร หมายความว่าแบบนี้ครับ หมายความว่าถ้าเกิดเราจะหาวัว ใช่ครับ มันรวมกันได้ 50 หัวเหมือนเดิมนั่นแหละ แต่มันต้องลบด้วยอะไรครับจำนวนหมูและจำนวนเป็ดบวกกัน หรือพูดง่ายคือต้องเอา x บวกกับ x ก่อน ไม่ใช่เอา 50 ลบ x อย่างเดียว เพราะถ้ามันลบ x อย่างเดียว นั่นหมายความว่าเราหักออกแค่เป็ด แต่เราไม่ได้หักเอาหมูออกไปด้วย ดังนั้นคำตอบที่ได้มันจะเป็นวัวไหมครับ ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นครับ ถ้าอยากจะหาวัวก็คือเอา 50 ลบกับอะไรครับ เอาจำนวนเป็ด และก็จำนวนหมูมารวมกันได้ 2x หรือพูดง่ายคือตรงนี้จะมีค่าเท่ากับ 50 ลบ 2x นี่คือส่วนที่สำคัญที่สุดย้ำนะครับ มันไม่ใช่ 50 ลบ x ปกติแล้ว แต่เนื่องจากว่ามันมีสัตว์เพิ่มขึ้นมาอีกชนิดหนึ่ง เพราะฉะนั้นรวมกันก็คือจะมีค่าเท่ากับ 2x มันคืออะไรครับ วัวก็จะมีค่าได้ 50 ลบ 2x นั่นเอง พอเข้าใจความหมายครูนะครับ พอได้ตัวนี้มาปุ๊บที่เหลือไม่ยากแล้ว ขาเป็ด 1 ตัวมี 2 ขา มันก็คือ 2x หมู 1 ตัวมี 4 ขา ตรงนี้ก็จะเป็น 4x และตัวนี้นะครับ วัว 4 โทษครับ วัว 1 ตัวมี 4 ขา เพราะฉะนั้นก็คือ 4 คูณเลยครับ 50 ลบ 2x ทำไมเป็นตัวนี้ เพราะครูย้ำไปแล้วจำได้ไหมครับว่า เป็นก้อนต้องใส่วงเล็บ ที่เหลือเหลืออะไรครับ ใช่แล้วตัวนี้ใช้แล้วนะครับ เหลือขารวมกันคือตัวนี้ เพราะฉะนั้นครับเอาขาของเป็ดหมูแล้วก็วัว มารวมกันก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ 176 ขา ดังนั้นตัวนี้คือเท่าไหร่ครับ ก็จะกลายเป็น 2x บวก 4x บวก 4 คูณวงเล็บ 50 ลบ 2x เท่ากับ 176 นะครับ เพราะฉะนั้นครับตรงนี้คืออะไร เราก็ จำได้ใช่ไหมครับ มันคือสมการรูปแบบที่ 3 ทำลายบ้านโจร เพราะฉะนั้นครับ เราก็ใช้การแจกแจงเข้ามาช่วยนะครับ 4 ทัก 50 แล้วก็ลบ 2x นะครับ คนเก่งครับ ครูเขียนต่อนะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ได้อะไรครับ ก็จะได้เป็น 2x บวก 4x 4 คูณ 50 เป็นบวก 200 นะครับ ลบด้วย 8x มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ 176 พอได้ตัวนี้คนเก่งช่วยกันนะครับ ตั้งใจดูนะครับ อีกนิดเดียวจบละ 2x บวก 4x ได้ 6x 6x ลบ 8x ได้เท่าไหร่ครับ ได้ลบ 2x ลบ 2x บวกกับอะไรเอ่ย ก็คือบวกกับ200นะครับ เท่ากับ 176 พอได้ตรงนี้คนเก่งตั้งใจดูต่อนะครับ เพราะฉะนั้นเราย้ายใครต่อดี เราย้ายบวก200ไปจากบวกกลายเป็นลบและย้ายไปต่อด้านหลังนะครับ ช่วยกันครับ ตัวน้อยลบตัวมากติดลบเสมอ ถูกไหมครับ 176 ลบ 200 ได้เท่าไหร่ครับ ได้ลบ 24 x โล่งหรือยัง ยัง มีลบ2คูณอยู่ ถูกไหมครับ ลบ2ตัวนี้คูณอยู่ ย้ายไปจากคูณกลายเป็นหาร เครื่องหมายลบเปลี่ยนไหม ไม่เปลี่ยนนะครับ จำได้ใช่ไหมครับ ตรงนี้ทุกคนพอได้แล้วนะ ดังนั้นครับ ตรงนี้ก็ตัดเลย ลบหารลบก็ได้บวกเพราะลบมี2อัน ตรงนี้ได้ 12 จบแล้วครับ เพราะฉะนั้นความหมายของมันคืออะไร นั่นหมายความว่าเป็ดครูหาได้แล้ว เป็ดก็จะมีค่าเท่ากับ 12 ครับ หมูล่ะ หมูก็มีค่าเท่ากับ 12 แล้ววัวล่ะ วัวครูขอเขียนตรงนี้แล้วกันนะครับ วัวเนี่ยมันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ ก็คือ 50 ลบ 2x เพราะฉะนั้นวิธีการคิดหาค่าวัวคืออะไรครับ จำได้ใช่ไหม ใช่ครับ ก็คือเอา 50 ลบด้วย 2 คูณ 12 ตัวนี้ก่อนนะครับ คำตอบคือ2คูณ12 เป็นเท่าไหร่ครับ เป็น 24 24 เอาไปลบกับ 50 ต่อได้เท่าไหร่ครับ คำตอบคือได้ 26 นั่นเอง เพราะฉะนั้นจบแล้วครับ ดังนั้นความหมายของมันคืออะไร หมายความว่าเป็ดจะมีค่าเท่ากับกี่ตัวครับ 12 ตัวหรือ 12 หัว ในขณะเดียวกันถ้าเป็ดมันเท่ากับหมู หมูก็มี 12 ตัวหรือ 12 หัวด้วย และสุดท้ายครับ วัว มีกี่ตัวครับ คำตอบคือวัวก็จะมีเท่ากับ 26 ตัว จบแล้ว มีแค่นี้เองนะครับ เป็นครับ นี่คือข้อสุดท้ายของเรื่องของโจทย์ที่เป็นแนวข้อสอบสมการนะครับ เรื่องของอะไรครับ หัวขาหาให้เจอทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ เอาละครับ ก่อนที่จะจบเรื่องนี้กันครูมีข้อคิดอะไรบางอย่างจะมาทิ้งท้ายนะครับ คนเก่งครับ เคยได้รับมอบหมายทำการบ้านใช่ไหมครับ แล้วปรากฏว่าการบ้านไม่เสร็จ หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับทำให้เราไม่เสร็จ เวลาเรากลับไปที่ห้องนะครับส่วนเพื่อนเราก็เหมือนกัน ก็ไม่ได้ทำการบ้านมาเหมือนกัน เวลาเขาตอบครูในห้องเขาจะพูดว่าอะไรครับ ผมไม่มีเวลาทำ หรือแม้กระทั่งตัวคนเก่งเอง ก็จะใช้คำว่าผมไม่มีเวลาทำการบ้านครับ ผมเลยทำไม่เสร็จ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น คำถามถามว่า ไอ้คำว่าไม่มีเวลาเนี่ย มันเป็นจริงหรือเปล่าครับ ครูบอกเลยนะครับว่าคำว่าไม่มีเวลามันไม่มีอยู่จริงบนโลกใบนี้ครับ คำว่าไม่มีเวลาตัดทิ้งไปซะ แต่ความหมายของมันคือคำว่า เราไม่ได้ให้ความสำคัญกับมันต่างหากครับ ยกตัวอย่างเช่นอย่างนี้ครับ เมื่อกี้ครูบอกว่าการบ้านเราไม่ได้ทำมา เราบอกว่าเราไม่มีเวลาเปล่าครับ เราไม่ได้ไม่ให้เราอะไรครับ เราไม่ได้ให้ความสำคัญกับการทำการบ้านต่างหากล่ะ เราเลยไม่ได้ทำการบ้านมา เพราะฉะนั้นบนโลกใบนี้ไม่มีคำว่าไม่มีเวลานะครับ แต่มีเพียงแต่คำว่าการไม่ให้ความสำคัญกับมัน เพราะฉะนั้นครับ เราจะมีเวลาเสมอให้กับสิ่งที่เราเชื่อว่าสำคัญยกตัวอย่างเช่น คนเก่งครับ คนเก่งมีเวลาเล่นเกมไหม มีเพราะอะไรครับ เพราะคนเก่งคิดว่า เกมเป็นสิ่งสำคัญ ก็เลยมีเวลาทำหรือมีเวลาเล่น คนเก่งมีเวลากินข้าวไหมครับ มี เพราะกินข้าวเวลาที่มันหิว ข้าวหรือการกินข้าวเป็นสิ่งสำคัญสำหรับเรา ยังไงยังไงก็มีเวลาให้มันแน่นอน เพราะฉะนั้นครับบนโลกใบนี้ย้ำนะครับ ไม่มีคำว่าไม่มีเวลา แต่มีเพียงแต่คำว่าการ ไม่ให้ความสำคัญกับมันต่างหากล่ะ ดังนั้นครับ เราจะมี เวลาให้กับสิ่งที่เราให้ความสำคัญเสมอ สิ่งที่ครูกำลังจะบอกพวกเราตอนนี้คือหมายความว่า การบ้าน หรือการช่วยงานคุณพ่อคุณแม่ครับ อยากให้พวกเราให้ความสำคัญกับมัน อย่าบอกครับว่าไม่มีเวลา เพราะคำว่าไม่มีเวลา มันไม่มีอยู่จริง บนโลกใบนี้ครับ ดังนั้นครับเราจะมีเวลาให้กับสิ่งสำคัญเสมอ ครูอยากให้เราให้ความสำคัญกับการบ้านครับ เมื่อเราให้ความสำคัญกับการบ้าน เราก็จะมีเวลาทำมัน และเราก็จะเจริญก้าวหน้า ในสิ่งที่เราทำด้วยนะครับเอาละครับนี่คือข้อคิดเล็กๆน้อยๆที่ครูฝากไว้สำหรับในเรื่องนี้นะครับ อย่าลืมนะครับสามารถติดต่อกันได้ 2 ช่องทางเหมือนเดิมคือ 1. ติดต่อทาง Facebook ครูครับคือบอลติวเตอร์แมทอันที่ 2 ครับสามารถติดต่อได้ทางอีเมลเพื่อขอรับแบบฝึกหัดพร้อมเฉลยได้ฟรีนะครับ คือ krubon.sense@gmail.com สำหรับเรื่องนี้นะครับ แนวข้อสอบโจทย์สมการเรื่องหัวขาหาให้เจอครูขอลาไปก่อนนะครับ และเดี๋ยวพบกันใหม่ในครั้งหน้าลองติดตามนะครับว่าเรื่องที่ครูจะมาสอนต่อในเรื่องทางออนไลน์ คือครูบอล ออนไลน์เนี้ยจะสอนอะไร และย้ำอีกครั้งว่ารับรองครับว่าเทคนิคต่างๆ จะสอนให้อย่างเต็มที่ และที่สำคัญคือ เมื่อเราเรียนรู้เราจะรู้เลยครับว่า คณิต พิชิตได้ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย แล้วเดี๋ยวไว้เราเจอกันในคลิปหน้าที่เป็นเรื่องใหม่นะครับ